รัฐบาลจัดมาตรการชุดใหญ่ไฟกระพริบตอบโต้กัมพูชา เมื่อวานนี้เรียกว่าเป็นวาระสำคัญเลย หลังจากที่เราได้มีปัญหาเรื่องข้อพิพาทกับกัมพูชามาเป็นระยะเวลาพอสมควร เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายนี้ตัวนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรได้เรียกว่านั่งหัวโต๊ะเป็นประธานคณะกรรมการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ แล้วก็มีการเรียกว่าดึงหน่วยงานด้านความมั่นคงด้านต่างประเทศตำรวจแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาประชุม โดยสรุปก็คือว่า โฟกัสตรงกันว่า ฐานใหญ่ของอาชญากรรมข้ามชาติที่สร้างปัญหาให้กับประเทศไทยมาจนถึงทุกวันนี้อยู่ที่กัมพูชา เพราะฉะนั้นจะต้องมีการเรียกว่ายกระดับมาตรการตอบโต้ ประชุมกันก็ประมาณชั่วโมงกว่า หลังจากนั้นตัวนายกรัฐมนตรีนี่ก็ออกมาแถลง โดยตัวนายกรัฐมนตรีนี้ก็ระบุ หยิบยกข้อมูลของ สหประชาชาติ UN ที่ระบุ ว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นศูนย์กลางของอาชญากรรมข้ามชาติระดับโลก แล้วก็มีเรียกว่า มูลค่าของ การดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยมีเป็นเงินสูงถึงประมาณ 600,000 ล้านบาท ฟาดกัมพูชาต่อไปอีก นายกก็บอกว่า รายได้ของกัมพูชาเนี่ย GDP เนี่ย 40 ถึงประมาณ 60% เนี่ย ก็มาจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แล้วก็ตัวนายกรัฐมนตรีก็ยังระบุอีกบอกว่าปีหนึ่งเนี่ยมีคนไทยเนี่ยเรียกว่ามหาศาลเลยที่เดินทางไปที่กัมพูชา แล้วก็เรียกว่าไป เล่นการพนันด้วย แล้วก็เรื่องของการถูกหลอกด้วยอะไรเนี่ยมีมูลค่า วงเงินที่หายไปเฉพาะของไทยเนี่ยสูงถึงประมาณ 30,000 ล้านบาท นี่คือปัญหาใหญ่ปัญหาที่เรียกว่า เป็นภัยความมั่นคงของชาติ ซึ่งรัฐบาลเนี่ยจะต้องเรียกว่าเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยด่วน ฝากหนึ่งเนี่ยก็เรียกว่าเราเนี่ยกำลังมีปัญหากับกัมพูชา อีกฝากหนึ่งการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ก็จะทำให้คนไทยเนี่ยแหละที่ตกเป็นเหยื่อ ตกเป็นเรียกว่า ทาสของ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ทาสของการพนันนี้ก็จะได้สามารถที่จะแก้ไขปัญหาไปด้วย แล้วก็เมื่อวานนี้เอง รัฐบาลไทยได้มีการเรียกว่ายกระดับแล้วก็ออกมาตรการตอบโต้ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการออกมาตรการตอบโต้ครั้งสำคัญที่ทำกับประเทศเพื่อนบ้าน เราไม่เคยเห็นการออกมาตรการตอบโต้แบบนี้กับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมาช้านาน แต่ว่ารอบนี้เนี่ยต้องบอกว่ากัมพูชาเนี่ย เรียกว่าใส่ร้ายประเทศไทยหลายเรื่องหลายกรณีด้วยกัน เราก็ต้องตอบโต้นอกเหนือจากการเรียกทูตมาแล้วก็ทำหนังสือประท้วง การเรียกเอกอัครราชทูตกลับมาแล้ว นี่คือมาตรการตอบโต้ มาตรการตอบโต้ที่ว่าก็มี1เอาหลักใหญ่เลยก็คือเรื่องของการปิดด่านชายแดน นายกรัฐมนตรีบอกว่าจะปิดด่านทั้งหมดเลยที่เกี่ยวข้องกับ กัมพูชาที่อยู่ในพรมแดนไทยกัมพูชา ในพื้นที่รอยต่อ7จังหวัด แล้วก็จะอนุญาตให้เฉพาะกรณีที่จำเป็นเท่านั้นไทยก็เรียกว่าไม่ได้ใจดำเราก็ยังมีมนุษยธรรมเรื่องไหนที่มีความจำเป็นเนี่ยก็จะอารมณ์อร่วยให้โดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางเข้ามาเรียนของเด็กนักเรียนเรื่องของกรณีคนเจ็บไข้ได้ป่วยหรือกรณีจะมาซื้อของซื้ออาหารอะไรพวกนี้อนุญาตให้แต่ห้ามไม่ให้มีการสัญจรโดยรถยนต์ห้ามไม่ให้คนนอกอาณาจักรที่เรียกว่าไม่มีความจำเป็นเข้ามาในประเทศไทยจริงๆอันนี้มาตรการที่1มาตรการที่2นี่ก็เรียกของว่าเรื่องของการระงับการส่งขายน้ำมันก๊าซและก็เชื้อเพลิงทั้งหมดเลยไปที่กัมพูชา นี่ก็เป็นมาตรการที่2มาตรการต่อมาก็คือห้ามไม่ให้มีการข้ามไปของคนไทย ไปทำธุรกรรมใดๆที่กัมพูชาเด็ดขาดโดยเฉพาะเรื่องของการเข้าไปเล่นบ่อนการพนัน แล้วก็กรณีดังกล่าวนี้ก็รวมถึงเรื่องของการนั่งเครื่องบินไปด้วยการโดยสารเครื่องบินไปที่บอกว่าจะไปเสียมราฐเนี่ยไม่ได้ถ้าไปเสียมราฐแล้วจะไปเล่นบ่อนไปเล่นการพนันแบบนี้จะไม่อนุญาตรอบนี้เนี่ยไทยเรียกว่าจริงจังกับเรื่องนี้ ประเด็นต่อมาก็คือจะมีการห้ามเกี่ยวกับเรื่องตัดเลยอันนี้ไม่ใช่ห้ามก็คือตัดเรื่องของอินเทอร์เน็ตที่ส่งไปให้กับหน่วยงานด้านความมั่นคงหน่วยงานด้านการทหารของกัมพูชาตอนนี้เรียกว่ามีปัญหากันในเมื่อไม่ญาติดีกับเราก็ต้องตัดก็เรียกว่าตัดเลยรวมถึงเรื่องของเคเบิลใต้น้ำด้วย gateway ที่เป็นเคเบิลใต้น้ำเนี่ยเราก็จะตัดทั้งหมด แล้วก็ หลังจากนี้ก็ค่อยว่ากันไป รวมถึง นอกจากนี้ก็มีมาตรการอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของ DE ที่จะไปดูเรื่องของบัญชีม้าเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็เรื่องของการติดตามเงินที่เรียกว่าโกง คนไทยไปไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็จะไปตาม อายัดทรัพย์ทั้งหลายทั้งมวลทั้งหมดนี่ก็คือเรียกว่าเป็นมาตรการที่แหมรอบนี้ ไทยนี่เรียกว่าเอาจริงเอาจังกับเรื่องของการตอบโต้กัมพูชาอย่างเรียกว่า ตาต่อตาฟันต่อฟันเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เรียกว่าญาติดีกับกัมพูชามาตลอดแต่ว่าสิ่งที่เรียกว่าไทยพยายามทำเพื่อที่จะเรียกว่าทำดีกับกัมพูชามาตลอดนี่ก็เรียกว่าถูกกัมพูชาเนี่ยเอาไปบิดเอาไปเบือนเอาไปใส่ร้ายประเทศไทยหลายครั้งหลายหนแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเรียกว่าจะต้องมีมาตรการออกมาตอบโต้กัมพูชา เพื่อที่จะรักษาอธิปไตยเพื่อที่จะรักษาความมั่นคงและที่สำคัญที่สุดก็คือการรักษาผลประโยชน์ของคนไทยที่เรียกว่าถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีปัญหาเรื่องของการข้ามไปเล่นการพนันแล้วก็ทำให้เรียกว่าประเทศมีปัญหามาตลอดนี่คือล่าสุดเรียกว่าเป็นหมัดหนัก เป็นเรียกว่าการใช้เรียกว่ามาตรการที่รุนแรงของรัฐบาลเพื่อตอบโต้กัมพูชาส่วนจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนก็ต้องติดตามกันต่อ